อืม
ต่อคิดต่อท่านผู้ชมคิดต่อนะฮะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ครับ
แต่ว่าเรื่องของการชุมนุม สิบเก้า กันยาเนี่ยนะครับก็มีการพูดถึงโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีไม่ใช่โทรโข่งเน่านะฮะไม่ใช่เทพไทยนะครับ <laughs> คือคุณปณิธานวัฒนายากรให้สัมภาษณ์เมื่อคืนที่ผ่านมาบอกว่าอภิสิทธิ์เนี่ย กลัวป๊อตนะฮะไม่ใช่ป๊อตเมอร์เดนด็อกนะฮะเป็นป๊อตพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะรัฐมนตรีกลาโหมบอกว่าเข้าไปพูดคุยกัน และในระหว่างที่นำพลโทดวงใจพิจิตร รองนายกรัฐมนตรีก็คือจากลาวนะฮะท่านนี้เป็นเป็นรองนายกจากลาวนะครับไปเยี่ยมคารวะก็มีการพูดกันถึงเรื่องของ การ สิบเก้า กันยา
ครับ
ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงจะมาชุมนุมกันจำนวนเรือนแสนเนี่ยนะฮะว่าจะทำอย่างไรก่อนหน้านี้จำได้ไหมฮะประกาศพรบและเสียฟอร์มอ่ะ
อืม
ประกาศประกาศฟรี
โอ้ ประกาศฟรีนะฮะ
ประกาศฟรี
เขาไปยืนตบยุงกันหมดนะฮะ
แต่แต่แต่ไม่ฟรีนะแต่เสียตังค์เยอะนะ
อืม
ก่อนหน้านี้เมื่อวันอะไรวันวันพุธหรือพฤหัสเนี่ยมีการซ้อมการสลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่ลานพระรูปทรงม้าใช้กำลังเขาเรียกว่า
อืม
ใช้ทหารหรือตำรวจ
ทั้งทหาร
ตำรวจ
ทหารตำรวจไปยืน
ทั้งตำรวจตำรวจ
ตำรวจ
ตบยุงอยู่ครับไม่มีใครมาสักคนเลยครับ
ตำรวจใช่ไหมครับ ตำรวจ
อืม
โอ้โหผมดูแล้วอะไรเนี่ย
อืม
นี่ประเทศไทยอะครับขนาดกำลังมีประชุมสภาอยู่นะ
อ่าแล้วก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะครับก็มายืนถ่ายรูป
ครับ
การซ้อมการสลายการชุมนุมอย่างมากมายทีเดียว
ครับ
ไม่ว่ากันเพราะว่าเราดูข่าวโทรทัศน์เนี่ยเราจะเห็นที่เกาหลีใต้เนี่ยเขาก็ประท้วงกันบ่อยๆนะ
ครับ
ครับ
ในยุโรปในอเมริกาก็มีการประท้วงกันบ่อยๆเขาก็ใช้รถแก๊สอ่ะโทษไม่ใช่รถแก๊สรถฉีดน้ำ ไอ้รถแก๊สเนี่ยมันไปจอดอยู่พาวไอ้คิงพาวเวอร์ไม่รู้ใครเอาไปจอด
เออ เออ
นะเขาใช้แก๊สน้ำตาใช้
ครับ
อืม
ฉีดน้องฉีดน้ำก็ไม่เห็นมีใครตายนะ
อืม
มันก็เป็นภาพที่เราชินกันมาตลอดท่านผู้ชมคงจะเห็นนะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ถ้าเกิดให้ตำรวจทำเนี่ยหลังๆตำรวจก็บอกเซ็งเป็ดนะ
อืม
ครับ
คือตอนแรกเซ็งไก่หลังๆเซ็งเป็ด
เป็นผมผมก็ ผมก็เซ็งอ่ะ
เออ
คือย้อนกลับไปนิดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ฮะ
ตุลาคมนะครับผมอยู่ในสภาในวันนั้นเนี่ยที่รัฐสภาเนี่ยนะครับใครที่อยู่ข้างในเนี่ยจะคิดเหมือนอย่างที่ผมคิดแน่นอนครับคือกลัวตาย
ถูกตัดน้ำตัดไฟ
กลัวตายเ
ตั้งแต่
เออ
พราะว่าอะไรนะครับม็อบที่อยู่รอบๆเนี่ยมันไม่ใช่ม็อบที่ไปชุมนุมกันโดยสงบและอหิงสาครับ
เช้า ครับ
อืม
เป็นม็อบที่ถูกปลุกเร้าตลอดเวลา
ฆ่ามัน
บนเวทีเนี่ยนะครับคุณสรัญยูผมจำได้แล้วขออนุญาตต้องเอ่ยนามเพราะว่าอยู่บนเวทีใช้คำหยาบคายมาก
ครับ
พร้อมกับยุยงประชาชนที่อยู่รอบๆที่ล้อมรั้วอยู่เนี่ยว่าฆ่ามันฆ่ามัน
เออ
เข้าไปเอามันไปแขวนคอ
ครับ
อ่า
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นตลอดเวลาทุกช่วงนะครับจนกระทั่งเนี่ยม็อบเนี่ยเขาเรียกว่ามัน
อืม
จุดติดแล้วอ่ะจุดติด
มันจุดติด
คือคนก็มี
จุดติด
หลังจากนั้นจึงมีการใช้อาวุธปืนนะ
อารมณ์
ครับ
ครับยิงเข้ามาในรัฐสภา
ใครใช้ฮะ
รปภก็โดนรปภก็บาด
อ๋อ
นะครับ
เจ็บ
เอาไม่เห็นมีใครพูดถึงเลย
ก็ไม่รู้
อ่านี่แหละอ่ะผมเล่าให้ฟังเลย
เออ
นอกจากเนี่ยนะครับจะมีการยิงปืนเข้ามาในรัฐสภาแล้วเนี่ยมีตำรวจเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ที่โดนทำร้ายด้วยอาวุธกระสุนเนี่ยนะครับทั้งสิ้นสามสิบหกคน
ครับ
อืม
อืม
รู้กันบ้างไหม
มีภาพเหตุการณ์ด้วยครับที่ว่าแทงด้วยปลายธง
ครับ
แล้วก็มีภาพรถโตโยต้าสีน้ำเงิน
ใช่ รถ
วิ่ง
คัน
เหยียบ
ชนครับ
นึงที่วิ่งทับมันนะ
ใช่
อืม
แล้วก็โดนตี
ครับแต่ว่าสสรุปสุดท้ายบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยนะครับกลับมีการชี้มูลว่าการสลายการชุมนุมวันที่เจ็ดตุลานั้น
ครับ
เป็นการสลายที่ผิดกฎหมาย
โอ้
อืมดู
อ้าวเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราคุยกันช่วงหน้าลงรายละเอียดลึกๆหน่อยนะฮะก่อนจะไปถึงช่วงหน้าขออนุญาตลงต่อเนื่อง
ครับ
สิบเก้า กันยาเมื่อสักครู่หน่อยนะครับเรื่องของพันธมิตรถ้าเกิดท่านผู้ชมจำความได้นะครับพันธมิตรนั้นสมัยที่นายกสิทธิ์พิลมเป็นพันธมิตรเนี่ยนะฮะแล้วก็ขึ้นเวทีปราศัยเนี่ยโจมตีไปเรื่องเขาพระวิหารแล้วก็บอกว่ารัฐบาลในยุคนั้นคุณนพดลปัทมะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศนั้นขายชาติ
ครับ
อืม
จนกระทั่งคุณนพดลก็แสดงสปิริตในการลาออกทั้งๆที่ก็เป็นเรื่องของกฎหมายบ้านเมืองไปเนี่ยนะปรากฏว่าเก้าเดือนผ่านไปท่านผู้ชมครับกสิทธิ์พิลมนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศถูกตั้งคำถามจากสังคมยังไม่พอครับที่น่าตื่นเต้นและตกใจต่อเนื่องก็คือตั้งคำถามจากพันธมิตร
ครับ อืม
เมื่ออาทิตย์ก่อนนั้นท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะที่กลุ่มพันธมิตรเขาขึ้นไปที่เขาพระวิหารที่ผามออีแดง
ครับ
แล้วก็เอาครุฑเนี่ยนะฮะซึ่งเป็น
อืม
ครับ
ตาในรัชกาลปัจจุบันเนี่ยนะครับขึ้นไปปักรวมทั้งธงที่เป็นธงสีเหลืองพปร
ครับ มีภาพไหมครับ
หันหน้าเข้าไปที่กัมพูชา
มีภาพเดิมไหม
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นภาพเก่านะฮะไม่เป็นไรแต่ว่าที่พูดอย่างนี้ก็เพราะว่าวันที่สิบเก้ากันยาคนเสื้อแดงจะชุมนุมกันเนี่ยนะฮะ
เออมีภาพเก่า
ครับ
กลุ่มพันธมิตรเขาก็กำลังจะเดินทางไปที่เขาพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะไปเรียกร้องเรียกร้องนี่เหมือนกับว่าส่งสัญญาณนัยสำคัญท่านผู้ชมครับไปที่นายกสิทธิ์พิลม แสดงว่าตอนนี้กสิทธิ์พิลมกำลังตกเป็นเป้าของพันธมิตร
ครับ
ทั้งๆที่แต่ก่อนนั้นซีกันนะ
ซีกัน
อ่า
นะครับ
คือ
แล้ว
ผมผมอนุญาตนิดเดียวครับคืออาจอาจจะเป็นข้อแลกเปลี่ยนระหว่าง
ครับ
คุณอภิสิทธิ์กับนายสนธิลิ้มทองกุล
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเผื่อแต่งตั้งผบ.ตำรวจสำเร็จเนี่ย
อืม
อืม
นอกนอกจากจะเป็นเงาของสนธิมานั่งผบ.ตำรวจเนี่ย
ครับ
เขาก็สามารถที่จะให้ปรับกสิทธิ์ออกได้
อืม
นั่นเป็นข้อมูลเชิงลึกที่ได้มา
อ๋อ และ
ก็เลยกลายเป็นว่า ผมผมไม่รู้อะไรกัดกันตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่เขาพระวิหารก็ดีและนายกสิทธิ์เองก็ดีเนี่ยต่างแบ่งกันเป็นคนละฝ่ายแล้ว
ครับ
แห่แห่แห่ใส่กันแล้วจะกัดกันเองแล้วตอนนี้
ก็มีข่าวนะครับ
ฮะ
ฮะ
ซึ่งก็นำเสนอมาว่า สนธิเองเนี่ยนะครับวันนี้ก็ซัดรัฐบาลเต็มที่
ครับ
สนธิลิ้มทองกุล
ครับสนธิลิ้มทองกุลว่าไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาพื้นที่การทับซ้อนซึ่งคนรับผิดชอบก็คือนายกสิทธิ์พิรมนั่นแหละ
ฮะ ครับ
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 ก็แปลว่าวันนี้สนธิกับกสิทธิ์นั้นไม่ลงรอยกันละ
เขาเร่งเร้าเขาเร่งเร้าคือคือมันมันมันมีหลายเศร้าอย่าว่าแต่สามเศร้าแล้วเอาเศร้าไหนออกมาข้าวความไม่ใช่หรอกมันหลายเศร้าประคองกันไปประคองกันไป
ครับ
ก็คือการตีกระทบกันไปเรื่อยๆและอีกกรณีหนึ่งที่เขาจะไปที่เขาพระวิหารสิบเก้ากันยาเนี่ย
ครับ
หวังเพื่อที่จะกลบกระแสสื่อที่คนเสื้อแดงจะไปชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็บอกว่าจะชุมนุมด้วยความสงบสันติปราศจากอาวุธแล้วจะเดินไปเยี่ยมเยือนท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่หน้าบ้าน นี่คือเขาต้องการจะกลบข่าวแต่ผมเชื่อเถอะว่ามันกลบไม่มิดหรอก
เอ๊ะแล้วรักษาการผบตรนี่ก็เป็นเพื่อนกับคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเหรอ
พล
ต้อง
เอ
ตำรวจเอกธานี
ถามพี่
๊ะธานีสมบูรณ์ทัพเนี่ย
สมบูรณ์ทรัพย์
เรียนด้วยกันรูเมทกันมา
เรียนด้วยกันมาแหมไหม
อ่าเดี๋ยวเบรกหน้ามาเล่าให้ฟังหน่อยคุณนาย
ดูข่าวนิดนึงครับก่อนที่จะพักโฆษณานะฮะมีข่าวลงวันนี้เนี่ยนะครับบอกว่าพันธมิตรจะขึ้นไปปักหลักที่เขาพระวิหารเพื่อขอความชัดเจนต่อรัฐบาลนะครับในกรณีปัญหารุกแผ่นดินก็จะเดินทางกันไปในวันที่สิบเก้าขณะเดียวกันสนธิลิ้มทองกุลนั้นก็ให้สัมภาษณ์ทาง เอ เอส ที วี เนี่ยนะบอกว่า แกนนำพันธมิตรไม่พอใจที่นายกสิทธิ์พิลมนั้นดูแล้วจะไม่ค่อยมีบทบาทในการแก้ไขปัญหาเรื่องเขาพระวิหารนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่าตอนรัฐบาลยุคคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์นั้นก็ถูกกล่าวหามากมายครับพอมาปัจจุบันนั้นไงล่ะครับสมน้ำหน้ากสิทธิ์
อืม
ก็ตัวเองไปนั่งก็ด่าเขาแล้วตัวเองก็รู้อยู่แล้วกระบวนการเป็นยัง
ครับ
ครับผมจำผมจำได้แม่นว่าอย่างนี้ครับคือกสิทธิ์เนี่ย
ไงคราวนี้แหละ ฮะ
ครับ
ครับ
บอกว่าวันที่เป็นพันธมิตรเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยได้เสียดินแดนไปเรียบร้อยแล้ว
อืม อ่า อ่านพดลเนี่ยขายชาติ
แต่ ขาย
ขาย
อย่าง
ชาติ
ชาติ
นี้เลย
ทำให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนให้กับทางเขมรแต่วันนี้
เออ ไม่ได้มีอะไรตัวเองไม่มีอะไร
ตัวเองเนี่ย เออไม่มีอะไรมัน
เขาไม่ได้ทำอะไรเขาแค่ไปนั่งบริหารนิดเดียว
เออ ดินแดนยังไม่เสียนะดินแดนยังไม่เสีย
ยังไม่เสียดินแดงไม่เสีย
โอ้โหคน
มันลืมมันไวนะ
คนหรือควาย
ลืมกันใหม่ก็แล้ว
ฮะ
ไม่เขาบอกก็ดูที่คนดูที่ควายเนี่ยไม่ได้ดูที่คน
เออคนมันลืมนานนะเออ
เออ
เหนื่อยวะ
เหนื่อย
อืม
เหนื่อยแต่ยังไม่เหนื่อยเหนื่อยอ่าเราท้อได้แต่เราไม่ถอยฮะต้องลุยกัน
คือที่เหนื่อยเนี่ยคุณหารคุณเก่งคุณป๊อ
ครับ
ฮะ
ปเชื่อไหมที่เหนื่อยท่านผู้ชมครับคงจะเหนื่อยเหมือนพวกเราก็คือเฮ้ยบ้านเมืองนี้มันอะไรกันวะ
ฮะ
อืม
เมื่อไหร่มันจะมีมาตรฐานเมื่อไหร่มันจะมีความยุติธรรมไอ้คนทำชั่วได้ดีคนทำดีได้ชั่วอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยช่วยกันหน่อยได้ไหมเนี่ยเอาพักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ ครับ
ครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการประเทศไทยก็ของเรานะครับ
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ก็ขอเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงเขาพระวิหารกันไปนะครับ
ถูก ครับนะ
และนี่ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวลงกันนะครับว่าหม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์นะครับผู้เชี่ยวชาญและนักวิชาการสถาบันไทยคดีศึกษาแกนนำกลุ่มภาคีเครือข่ายติดตามสถานการณ์กรณีการขึ้นทะเบียนปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยนะครับ
อ๋อ อืม
ก็ได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวไว้นะครับว่าได้ฝากข้อความถึงนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนดูแลนายกสิทธิ์พิรม
เอ้ย อย่าง
อืม
ถูกไหมครับ
นั้น
อืม
กล่าวไว้ว่าขอให้เห็นใจและเข้าใจในความรักชาติรักแผ่นดินของคนไทยบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ว่าขึ้นไปทำงานในระดับบริหารแล้วจะไม่สนใจ
อืม
ไม่เข้าใจเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศ
อืม
แต่รัฐบาลไทยกลับไม่ทำอะไรเลย
อืม
ปล่อยให้ประชาชนต้องออกมาเรียกร้องปกป้องประเทศกันเองเอ้าเข้าไป
แล้วไปด่าเขาทำไมก็ช่วยให้เขาเป็นรัฐบาลน่ะ
คือในวันนั้นอยากเป็น ฮะ ก็อยากจะด่าเขาก็ด่าแต่ตัวเองไม่มีปัญญา
อืม
ใคร
อืมใช่
ก็ใครก็นายกอภิสิทธิ์เนี่ยฮะ
อ๋อ
หรือมี
มีบอกว่าจบเมืองนอกเมืองนาบ้าไม่มีปัญญาจะเป็นนายกได้ไง
โอ้โห ยังไม่อยากลวงล่วงล้ำล่วงไปถึงภาคใต้นะอีกผมเจ็บปวดมากกับนายกอภิสิทธิ์เนี่ยเก้าสิบเก้าวันทำได้โอ้โห
นโยบายเก้าสิบเก้าวัน นะ
โอ้ยไม่พูดต่อดีกว่า
แต่ภาคใต้นี่แย่จริง
เอ้า มาเรื่องของคนลืมระเบิดไว้ที่อดีตบ้านปปชนะฮะไม่รู้ลืมไว้ที่ท่าไหนมันไปตุ้มอยู่ที่นั่นนะครับหลังจากที่ปปชนั้นก็ไปชี้มูลความผิดตำรวจก็มีคำถามหลากหลายสมาคมตำรวจเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะท่านพลตำรวจเอกแต่ละท่านที่เคยเป็นตั้งแต่อธิบดีจนกระทั่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับสมัยกรมตำรวจก็ออกมาพูดครับบอกว่าเฮ้ยตกลงถ้าหยาบๆนะครับพวกมึงเนี่ยจะให้กูทำยังไง
ครับ ครับ
ครับ
เขาพูดกันในที่ประชุมนะฮะก็มีการพูดคุยกัน
ดีฮะผมว่าตรงนี้ดีมากเลย
แล้วถ้าเกิดเวลามีใครมาม็อบเนี่ยตกลงจะให้ตำรวจยืนเฉยๆใช่ไหม
ครับ
หรือว่าประเทศนี้เปลี่ยนแปลงเป็นแบบระระบอบแบบพม่าเลยไหม
ครับ
เวลามีประท้วงมีอะไรก็ใช้ทหารไปเลยตำรวจก็ให้แค่แบบเดินตรวจมีกระบองซิงอันหนึ่งไว้เคาะหัวชาวบ้าน
ผม
จริงน่าเห็นใจมากครับเพราะว่าที่
อะไรเงี้ยใช่ไหม ครับ
ที่ผมเล่าต่อแล้วกันจากวันนั้นนะครับ
ครับ
อืม
คือพี่น้องตำรวจเนี่ย ต้องใช้ความสามารถเป็นอย่างยิ่งเลยแล้วก็เสี่ยงภัยนะครับกับม็อบซึ่งไม่ได้เป็นม็อบที่ชุมนุมโดยสงบสันเตหิงสาจริงๆเนี่ย
สงบ
ครับ
มันมีภาพถ่ายครับซึ่งจะเห็นว่ามีทั้งผู้ผู้ที่ชุมนุมเนี่ยนะครับมีทั้งอาวุธปืนมีทั้งมีดดาบมีทั้งอาวุธมากมายมีทั้งระเบิด
ฮะ หนังสติ๊กหัวกระสุน
ครบเลยครบมือเลย
ปิงปอง โอ้โห